ฉีหยางทำสัญญาสำเร็จแล้ว หมายความว่าต่อไปมันจะเชื่อฟังข้าอย่างนั้นเหรอ ใช่ เจ้าเป็นนาย มันเป็นทาส เมื่อมีสัญญาอยู่ระหว่างเจ้ากับมันจะสื่อสารกันด้วยจิตสำนึก มันไม่สามารถต่อต้านเจ้าได้นะ งั้นเหรอ ปีศาจหมาป่า เมื่อครู่เจ้าบอกว่าจะกินข้าไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้ขี้ขลาดแล้วล่ะ ไอ้กระต่าย ผักไร้พลังจิตวิญญาณทำเป็นโอ้อวด อำนาจจอมปลอม กล้าแค่ใช้จิตสำนึกด่าข้า เชื่อไหมว่าข้าจะฆ่าเจ้านาย และยอมตายไปพร้อมกันเลย ฮะ ตายไปพร้อมกันเหรอ เจ้าก็รู้ตัวเองดีนี่ กระต่ายผักต่อไปจะต้องรับใช้ข้าให้ข้าพอใจ ถ้าข้าอารมณ์ดีข้าก็จะไม่คิดถึงเรื่องฆ่าเจ้าอีกนะ คิดจะให้ข้าเป็นทาสเหรอ เห็นว่าข้า ด้วนๆคนนี้จะรังแกได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าข้าจะผัก แต่ข้าก็มีขาใหญ่ให้พึ่งพิงนะเออ ฉีหยาง กระต่ายอยู่ในการแสดง เออกระต่ายมันจะทำอะไร เป็นอะไรไป ปีศาจหมาป่ามันข่มขู่ข้าแง่แง่ มันบอกว่าถ้าข้าไม่ให้เลือดมันวันละ1ถ้วยทุกวัน มันจะฆ่าข้าน่ะ เอ๊ะ การแสดงน้ำเน่าแบบนี้ใครจะไปเชื่อเจ้ากันล่ะ ข้าเจ้านายเหรอ เออ ข้าเปล่านะ นางแสดงละครหลอกเจ้านะ กระต่ายผักเจ้าใส่ร้ายผู้อื่น เช่นนี้ได้ยังไง มันยังบอกอีกนะว่าจะจับข้าแขวนไว้แล้วทุบตี จากนั้นจะถลกหนังข้าออก กระต่ายน่ารักน่ารักอย่างข้า ไม่จะต้องมาถูกทุบตี ทำไมต้องมาตีข้าด้วยล่ะ เมื่อไม่เชื่อฟัง งั้นก็ฆ่ามันซะ เดี๋ยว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  ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้ว ท่านแม่กระต่าย ข้าผิดไปแล้ว ต่อไปข้าจะเชื่อฟังทุกคำพูดของท่าน รับใช้ท่านอย่างสุดกำลังความสามารถ ได้โปรดท่านช่วยบอกให้เขายั้งมือไว้ด้วยเถิด จริงอ่ะ เจ้าไม่ได้คิดจุนะ เจ้าสาบานมาสิ ถ้าทรยศข้า ขอให้ฟ้าผ่าตายอะไรทำนองนั้นน่ะ ข้าสาบาน ข้าสาบาน ข้าหลอกขอให้ฟ้าผ่า ข้าจะแหลกละเอียดเลย งั้นก็ได้ ฉีหยาง ในเมื่อมันยอมรับผิดแล้ว เราก็ให้อภัยมันสักครั้งเถอะนะ ได้ งั้นก็ไว้ชีวิตมันไปก่อน ตัดสินใจได้แล้ว ต่อไปจะเรียกเจ้าว่าดำเจ้าดำปีก็แล้วกันนะ ตอนนี้ทำให้เจ้าดำปียอมจำนนได้แล้วก็สามารถสอนให้ข้าฝึกฝนได้แล้วใช่ไหม
อย่าเพิ่งรีบร้อน เจ้าถามมันก่อนว่าที่มันท้องเสียเป็นเพราะอะไร ข้าก็แค่กินหญ้าข้างทางนิดหน่อย จากนั้นก็เกิดอาการท้องเสียอย่างที่เห็นเนี่ย
กินหญ้าแล้วท้องเสียเหรอ หมาป่าอย่างเจ้ากินหญ้าด้วยเหรอ
ก็มันหิวมากจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะสิ
เจ้าพาข้าไปดูหน่อยว่ามันคือหญ้าอะไรที่กินแล้วจะท้องเสียแบบนี้ได้ หญ้านี่มันมีฤทธิ์แบบนั้นจริงๆ ถ้างั้นฉันจะเก็บไปเยอะๆเลย ไม่แน่หากมีอันตรายขึ้นมามันก็จะอาจจะใช้ประโยชน์ได้
นั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลักษณะของหญ้านี้ มันคือหญ้าดาวแตกที่ต้องหาให้พบในการทดสอบครั้งนี้ไม่ใช่เหรอ?